อันนี้เรามาเช็คเป็ดนะครับ นี่นะครับกำลังเก็บไข่นะครับเป็ดสาวเริ่มไข่นะครับเพิ่งจะเริ่มไข่ดูไข่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ คือเพิ่งเริ่มเก็บนะครับอ๋อนี่ใบเล็กๆเลยนะครับดูนะครับใบจิ๋วๆนะครับมันไม่ใช่ใบใหญ่นะเดี๋ยวให้พี่น้อง FC แล้วเกษตรกรหลายๆท่านได้ดูนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าดูอยู่ผมอยู่ที่ไหนนะครับ เป็น FC อยู่จังหวัดไหนนะครับ เรา ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับดูเป็ดนะครับสวยๆใหญ่ๆบึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> สวยๆนะครับ ให้พี่น้องแล้วก็ หลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะทำ ไอ้ใบหนึ่งปะ
เอาเสียมป่ะ เอาเสียมไหม
เอาก็ดีไม่เอาก็แล้วแต่มัน
ไม่เอาเอาไปกั้นได้ป่ะล่ะ
ก็ได้ครับ ได้หมดละ ค่อยๆทำเอา
ไปโน่น
เสียมอยู่ไกลไหมล่ะ
ฮะ
เสียมอยู่ไกลไหม
โน่นเลยสิที่เป็ดอยู่โน่นน่ะ
แล้วมันไม่เอามา
ก็ลืม
ไปลืมอะไรล่ะ คนกี่คนอ่ะ
สอง
ค่อยจับเอาก็ได้
สวย
นี่นะครับสวยมากเลยนะครับอ้วนบึกสวยแจ่มเลยนะครับ ชุดนี้ รอข้ามไปสป.ลาวนะครับแล้วก็จะมีเหลือให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกร ที่สนใจนะครับ ใครอยากจะแบ่งได้เลยนะครับแต่เรามีอยู่วัน 9,000 นะครับ ข้ามลาว 4,500 นะครับ กล้าที่จะ ลุยให้ดูเดินให้ดูทุกอย่างนะครับนี่นะ ให้เห็นกับตาทุกท่านนะครับนี่นะครับ ให้เห็นกับตาทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็ดแต่ละชุดแต่ละตัวเรา ไม่นั่นเราไม่ให้นั่นนะครับเราอยากให้ท่านได้เห็นกับตาเลยนะครับ มีอะไรก็ว่ากันไม่ได้เพราะเรา ไปถึงที่ให้ท่านดูให้ท่านตรวจเช็คเป็ดเช็คของเลยนะครับไม่ใช่ว่า มีอะไรจะไปยัดจะไปขายให้กันนะครับเราดีๆไปให้ท่าน ดูนะครับลูกค้าส่วนมากมีแต่ลูกค้าเก่าๆนะครับที่สั่งผมนะครับ <coughs> เพราะเราทำจริงอยู่แล้วแล้วไปเราถ่ายคลิปอยู่แล้วนะครับ ให้พี่น้อง FC แล้วก็หลายๆท่านได้ดูนะครับ เป็ดสวยๆนะครับ พร้อมที่จะเข้าบ้านเข้าฟาร์มให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ ท่านที่สนใจอยากมีอาชีพเสริมอยากมีอาชีพรายวันนะครับนี่นะครับ ใครที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่สาวนะครับสวยๆเลยนะครับก็เริ่มไข่ร่วงแบบนี้เราก็จะส่งพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ไปอยู่กับท่านก็ต้องปรับสภาพพอสมควรนะครับถึงจะไข่นะครับ ไม่ใช่ว่าไปแล้วจะไข่เลยไข่เลยอันนั้นมันเป็นเป็ดแก่นะครับเราไม่มีขายนะครับนอกจากท่านอยากจะได้เป็ดลังสองเป็ดอะไรอย่างนั้นเราถึงจะให้ท่านได้นะครับแต่ถ้าจะท่านสั่งเป็ดสาวผมจะให้ผมเอาเป็ดแก่ไปขายผมไม่เอานะครับผมไม่ทำนะครับ <coughs> ทำไปก็ไม่รวยหรอกครับโดนด่าเอาเปล่านะครับ เอาที่แบบทำแล้วแบบได้มิตรภาพได้พี่น้องนะครับได้ญาติได้เพื่อนได้ฝูงได้อะไรเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นดีกว่านะครับ ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อที่ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ไข่ก็เป็นมันเริ่มไข่แล้วนะครับแต่ยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะ ช่วงนี้ ใครมีเป็ดสาวสวยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่า ราคาไข่แพงนะครับ ดูนะครับดูเต็มมือเลยนะครับนี่นะ ไข่เล็กๆใบเล็กๆสวยๆนะครับเห็นแบบนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากมีอาชีพเสริมนะครับ <coughs> ท่านใดสนใจอยากมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้ทุกวันนะครับตื่นมาก็ได้เก็บเงินเก็บไข่นะครับ เช้ามาได้เก็บเงินเลยนะครับเพราะไข่ช่วงนี้แพงมากแล้วก็ที่สำคัญ ไม่พอขายนะครับที่สำคัญไม่พอขาย ก็อยากให้ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ทำการเกษตรอยู่ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงอะไรอยู่ก็ตาม ลองเปิดใจให้เป็ดไข่ดูนะครับแล้วก็ท่านจะรู้ว่า มันมีรายได้ทุกวันจริงๆนะครับมีรายได้ทุกวันจริงๆ เอาของดีๆของสวยๆมาให้ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็หลายๆท่านได้ชมเลยนะครับ ช่วงนี้เป็น เป็ดที่ค่อนข้างหายากจริงๆนะครับไม่ได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับ 0872282121 นะครับ คลิปนี้ทำไว้ปานนี้เนาะ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ